สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำ สิบเอ็ด อันดับไปสิบสอง อันดับนะคะ สิบสอง สิบสอง อันดับสกุชี่ที่ชอบนะคะ เราจะขอท้าจ๊ะจ๋า hotmail dot com นะคะ เพราะว่างจัด <laughs> โอเค มาดูอันดับที่ สิบสอง กันก่อนนะคะ อันดับที่ สิบสอง ก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นสกุชี่ขวดนมค่ะ ก็มีแท็กอยู่ตรงนี้นะ ก็อันนี้มันไม่ค่อยสโลว์เลย ต่อไปอันดับที่ สิบเอ็ด นะคะ จะเป็น เป็นโดนัท Hello Kitty นะคะ ซอสไม่สวยนะ อันนี้เราราดเอง นี่นะคะ ก็มีแท็กมาด้วยแต่ว่าเก็บไว้ข้างล่างนั่นเอง อันนี้ก็ไม่มีความสโลว์อะไรเลยนะคะ ต่อไปอันดับที่ สิบ นะคะ จะเป็น Hello Kitty เหมือนกัน เป็นชูครีม อันนี้ก็สโลว์ขึ้นมา ต่อไปอันดับที่ เก้า นะคะ เป็นขนมปังอันนี้ มันมีแท็กอยู่ข้างล่างนะคะ ตัวนี้ก็เป็นลายเส้น ไม่สโลว์เลย ต่อไปอันดับที่ แปด นะคะ เป็นชูครีมอันนี้นะคะ สโลว์นะคะ นี่เป็นไส้สีม่วง กลิ่นหอมนะ ต่อไปอันดับที่ เจ็ด นะคะ จะเป็นโดนัทกุเดฮามะนะคะ อันนี้เป็นแท็กของอะไร ตรงนี้มันเขียนว่า ไอ้นี่ ช็อกโกแลตคาเฟ่ เอ้ย อุ้ย โอเคค่ะ ก็สโลว์นิดหน่อย นี่นะคะ อันดับที่หกนะคะ เป็นเนยสด แล้วก็มีติตรงนี้ โอเค ต่อไปเป็นอันดับที่ห้านะคะ ห้าก็เป็นแมวหัวเห็ด อันนี้ไม่มีแท็กมานะ ก็ติจะเป็นแบบรอยถลอกตรงหน้านี้นะ เสียดายอะ สโลว์ด้วย อันดับที่สี่เป็นไอติมช็อกโกแลต เป็นไอติมโคน นี่นะคะ อันดับที่สามเป็นไอติมโคนสตรอเบอรี่นะคะ อันดับที่สองเป็นบัชบันนะคะ ธรรมดานะ แต่มันสโลว์อะ นี่นะ อันดับที่หนึ่ง นี่ เป็นพีชน้ำ พีชน้ำไอบูมนะคะ นี่นะมันก็จะยืด เพราะมันเป็นพีชน้ำนั่นเอง นี่นะคะ เป็นพีชน้ำไอบูม นี่ ก็ตรงนี้นะคะจะมีเป็นลายเส้นนะคะ เขียนว่าบูม นี่นะคะ โอเค เราก็ขอท้าจ๊ะจ๋า ฮอตเมล ดอท คอม นะคะ ก็อย่าลืมทำรา บ๊ายบาย